ดีค่ะ วันนี้ต้อก็จะพาพี่น้องไปเก็บผักหลังบ้าน ดูดอกไม้หลังบ้านเนาะจ้า พากันไปเก็บผักไอ้ชีล้อม ไปเบิ่งผักชีล้อมแล้วก็ไปเก็บไอ้ผักสะเดากันเนาะจ้า มื้อนี้จ้า ไปดูกันจ้า ตามต้อมาค่ะ ว่าสะเดาต้อสิออกดอก ออกใบยาวไปจ้า มื้อนี้ไปเบิ่งกันค่ะ ค่ะ วันนี้ต้อจะพา วันนี้ฝนตกนิดหน่อยนะคะ ต้อก็จะเดินออกข้างนอกได้นิดนึงค่ะ ต้อจะพาเดินไปดูดอกไม้ที่หลังบ้านนะคะ ไปดูดอกไม้หลังบ้านกันจ้าพี่น้องจ๋า ไปชมดอกไม้กันค่ะ เพราะว่าฝนตกลงมานิดนึงแล้วก็ทำให้ละอองเกสรดอกไม้ตัวนี้มันจะเพลาลงหน่อย พรุ่งนี้เขาบอกว่าฝนจะตกทั้งวันนะคะ ก็จะเป็นวันดีของต้อละค่ะ แต่ต้อก็ไม่ชะล่าใจนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องปิดหน้าปิดตาอยู่คือเก่าจ้าพี่น้อง เบิ่งนะจ้า เกสรตัวนี้นะจ๊ะ ต้ออยากพาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ตัวนี้ค่ะ อุ้ย ตัวนั่นนะ ตัวนั่นเนี่ยย้ำยางอยู่จ้า ไอ้ตัวผิดลาย ตัวผิดลายก็งามคือกันนะจ้า แต่ว่ามันก็ผิดลายแฮง โอ้ มื้อนี้ออกใบแล้วค่ะ ตอนนั้นออกดอก มีแต่ดอกยังไม่มีใบ แต่ต้อไม่สามารถออกมาได้ค่ะ วันนี้ก็พามาดูค่ะ พามาดูสวยๆ จ้าพี่น้องจ๋า ดอกซากุระค่ะ ดูค่ะ สวยๆ เลย สวยว่าจ้าพี่น้องจ๋า พาดูชมดอกไม้ค่ะ สวยงามธรรมชาติมาก ตรงนั้นจะปลูกเป็นแถวไปเลย ดอกไม้สวยๆ หอม อือหือ นี่ก็คือต้นเชอร์รี่ของต้อค่ะ ต้นเชอร์รี่นี่ก็ออกดอกเต็มแล้วค่ะ นี่ สงสัยต้อนี่ต้องมาเอาหญ้าออกจากต้นไอ้นั่นเขาออกจักหน้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจ้า เชอร์รี่สองต้นค่ะ อือหือ หอม เนี่ยต้นน้ำผึ้งนะคะเนี่ย น้ำผึ้งจะมา มื้อนี้ต้อสิพาพี่น้องมาเก็บสะเดาค่ะ แต่วันนี้เรามาเก็บสะเดา วันนี้ได้กินแน่นอนค่ะสะเดา พี่น้องจ๋า กำลังงามเลยจ้าพี่น้อง เราได้สะเดาไปกินแล้วค่ะ ดูจ้าพี่น้องจ๋า กำลังแซ่บๆ เลย เอาไปแกงเหมือนขี้เหล็กเลยนะคะเนี่ย เรามาเก็บสะเดาไปกินค่ะ เอาไปทำน้ำพริกกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต้อสิไปทำน้ำพริกเนาะพี่น้อง เราไปทำกินกับน้ำพริกกันค่ะ นี่จ้า กำลังงามเลยจ้า เราไปทำกินกับน้ำพริกหรือไปแกง รอให้ออกเยอะกว่านี้เราไปทำเป็นแกงขี้เหล็กกินค่ะ ตอนนี้เราไปทำน้ำพริกก่อน ต้นนี้กำลังงามเลยจ้าพี่น้องจ๋า กำลังอ่อนๆ เลยจ้า เบิ่งจ้า วันนี้พากันมาเก็บสะเดา มาเก็บสะเดาหลังบ้านค่ะ ไปทำน้ำพริกกินกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอ่อนๆ ส่ำนี้ล่ะ แซ่บดีเนาะพี่น้องเนาะ พอแซ่บๆ นี่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย โอ้ย เจ้าออกซ้า ข้อยก็ต้องมาเอาเจ้ากินก่อน คันมันยาวกว่านี้มันก็สิ คันมันออกหลายกว่านี้เอาไปแกง แกงกินผักขี้เหล็กได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เราเก็บไปพอกินเนาะคะ เราไม่ได้เก็บเยอะค่ะ เก็บไปพอกิน กินคนเดียว ดูจ้า สะเดาออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่โต้บอกว่าเขาหอมมาก หอมสดชื่นค่ะ หอมสดชื่นมาก ดูค่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้ออกดอก ตอนนี้ออกดอกหอม หอมเหมือนดอกราตรีเลยพี่น้องจ๋า ดูนี่จ้ะ หอมยั่วยวนมากค่ะ โต้จะเอาไปใส่แจกันที่บ้านหน่อย เอาไปใส่แจกันเล็กๆ ให้มันหอม เอาไปนิดเดียวก็หอมทั้งบ้านแล้วค่ะ เอาใส่แจกันขวดขวด ช่วงนี้ดอกไม้ป่าออกเยอะมากจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกไม้ป่าออกเยอะ ทั้งผักป่าทั้งดอกไม้ป่าออก สวยงาม พาชมค่ะ ทั้งไปหาเก็บผักป่าแล้วก็ดอกไม้ ชมดอกไม้ด้วยกันนะคะพี่น้อง ไปค่ะ ดู ต้นซากุระต้นนี้ก็ออก นี่สะเดาต้นนี้ของเรา กำลังงามเลย มีสวนใกล้บ้านก็ดีอย่างหนึ่งอะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปหาไกลเนาะจ้า ไม่ต้องไปไกลเลย มาจ้ะ เราเก็บไปกินกับน้ำพริกกัน ขมหน่อยๆ บ่ขมหลาย เพราะว่ามันยอดอ่อนอยู่ ยอดอ่อนๆ รอให้ยาวจักนิดจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันยอดสั้นเกินไป แต่ว่าก็ส่ำนี้เลยแซ่บดีพี่น้อง เนี่ยเอาไปลวกเนี่ย กินทีละคำจ้ะ เนี่ย แซ่บ โต้กะเก็บไปหลายเติบแล้ว ไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไป เราไปดูดอกไม้ของเราต่อ หอมชื่นใจ ดูค่ะ ดูความสวยความงามของเขาค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นบ่บุ มันแสงแดดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ หอมคัก หอม หอมเข้าหน้าต่างบ้านเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ย ตอนเย็นๆ จะหอมมากค่ะ เย็นๆ กับตอนเช้าๆ ค่ะพี่น้อง ดูค่ะ สวยงามมาก โอ้ย นกก็หลาย <laughs> แถวบ้านต้อก็นกหลายหลาย ไป ต้อขอไปใส่แจกันแหน่เด้อจ้า อุ้ย เบิ่งแน่ พวกเธอก็ได้ พุ้น บินแตกยั่วๆ อยู่ ดีใจหลาย โอเคค่ะ วันนี้อากาศดี ฝนตกนิดหน่อย ต้อก็เลยเดินออกข้างนอกได้ ก็เลยพาพี่น้องหาเดินชมสวนหลังบ้านจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ก็แฟนตัดหญ้า แฟนตัดหญ้าออกมาถึงตรงนี้เลยจ้ะ ก็จะได้ดูสะอาดหูสะอาดตา นี่ก็กาดนี่เพื่อนบ้านเขาก็ตัดไปตรงนู้นค่ะ ดอกไม้สวยงาม ไอ้ดอกนั้นก็สวยแต่อันตราย แต่ตรงนี้นะ กองหลังหน้าบ้าน หลังบ้านต้อนี่กะต้องทำใจนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเป็นบ้านคนก่อสร้างเนาะค่ะ บ้านชาวไร่ชาวนา คนก่อสร้าง ได้แฟนบ้านนอกบ้านนากะจังซี่แหละเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาตัดอันนี้ออกก็ดีอยู่ตัวละเนี่ย จะได้ดีขึ้น ผักชีล้อมก็ยาวแล้วเพีย นี่ต้นฮันลอนต้อกะเริ่มออกใบแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เริ่มออกใบแล้วค่ะ ไป เหลือตัวนี้กะ งุ้มตะหม่อมอยู่นี่ละ โอ้โห ผักชีล้อมของเรา ยาวมากเลยเนี่ย นี่เอ้ย บ่แม่นหยังนี่ค่ะ นี่คือบ่ อันนี้คือหญ้า หญ้าที่ต้อตัดออกจากสนามหญ้า ต้อมาเทไว้นี่ค่ะ กับตัวนั้นก็สิเป็นฝุ่นที่ต้อปลูกผัก นี่ค่ะ ผักชีล้อมนะคะ ต้อจะให้ดูผักชีล้อมตัวนี้ค่ะ ยังเล็กอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มยาวแล้วพี่น้องจ๋า นี่ดูสิ เนี่ย งามๆ เลยค่ะ งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ต้อสิได้มาเก็บเอาไปแกงใส่แม่เป้งอีกอยู่จ้ะ สวนหลังบ้านมีผักเยอะแยะค่ะ มีทั้งสะเดา มีทั้งผักชีล้อมค่ะ มันสิงามคักจ้ะพี่น้อง กวางชอบมากินอยู่นี่แหละจ้ะ เขาสิขึ้นก่อนแล้วกวางก็สิมากิน นี่ก็คือต้นฮันลอนของต้อค่ะ ต้นฮันลอนจ้ะ ตัวนี้ก็หญ้าขึ้นเต็ม โอเคค่ะ ฮันลอนก็กำลังจะออกใบแล้วค่ะ ฮันลอนตัวนี้นะคะ ต้น ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นอีหยังเนาะลูก อีหยังโบลี่โบลี่สักอย่างนี่ล่ะจ้ะ ต้อก็บ่ฮู้คือกันเนาะจ้า ดูรอบๆ บ้านก่อนค่ะ ไปค่ะ ไปทำกับข้าวกินกันค่ะ วันนี้ไปทำน้ำพริกกินกันนะคะ ค่ะ คลิปนี้ต้อก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปทำกับข้าวกินกันค่ะ